นี่เป็นพลาสติกนะคะ เราต้องพันไว้แบบนี้นะทุกคนนี่ค่ะ พันไว้แล้วเราก็เอาเทปแปะไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แปะไว้ไม่ให้มันมันเลื่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตที่เรา ที่เรากวนได้เมื่อสักครู่นะคะ นี่ก็จะเริ่มเป็นลิ่มแล้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะทุกคน เทลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เป็นขนาดครึ่งปอนด์นะคะ ครึ่งปอนด์ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชั้นที่สองนะคะ ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องราดตอนที่แบบช็อกโกแลตยังอุ่นๆอยู่นะคะทุกคน นี่ก็ราดต่อเลยค่ะ ชั้นที่สองนะคะ เนี่ยฉ่ำๆเลยนะคะทุกคน ราดไปเลยค่ะ แล้วก็เคาะๆเคาะๆหน่อยนะคะ เพื่อว่ามันจะได้ไหลลงข้างๆนะคะเนี่ย ก็จะได้ไหลลงข้างๆนะคะ เนี่ย จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงข้างๆมันไม่ค่อยสวยเราก็หาช้อนตักนะคะ ตักแต่งให้มันสวยงามนะคะ มันจะมีด้านข้างอยู่นะคะที่ไม่ค่อยสวยนะคะก็ราดลงไปเลย เคาะเคาะๆนะทุกคน เคาะๆจะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ด้านข้างถ้าว่ามันมันมันไม่เรียบนะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ อันนี้เราสามารถทำเป็นลายได้นะคะ สามารถทำเป็นลายได้ค่ะ นี่ค่ะ เราเอาไปแช่เย็นนะคะทุกคน ต้องแช่เย็นก่อนนะคะ แช่เย็นให้มันเซ็ตตัวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากการที่เราแช่แล้วจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะทุกคน นี่เป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ ที่เราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าถ้าเกิดหลังแช่แล้วมันเซ็ตตัวแล้วจะมียังไงจะน่ากินไหมเดี๋ยวเรามา